ครับอันนี้ดูอีกทีนะครับ กรณีตอนนี้ผมใช้แบตนี่ผมปลดออกสายหนึ่งนะครับก็คือเหลือขนาดกัน2ก้อน นะครับแล้วก็ใช้อินเวอร์เตอร์คราวนี้กดสตาร์ทไฟเบอร์เนี่ยมันจะร้องแน่นอนคือการหลักการไฟฟ้าเนี่ยตอนสตาร์ทเนี่ยมันจะใช้กระแสถึง3เท่า นะครับ3เท่าสมมุติว่าบอก 2,000 วัตต์เนี่ยตอนสตาร์ทเนี่ยมันใช้ 6,000 วัตต์เลย มันไม่ได้แบบว่าสตาร์ท 2,000 วัตต์ซะหน่อยนะแต่ว่ามันจะใช้กระแสอยู่แค่แบบแวบเดียวจริงๆนะครับก็คืออันนี้เป็นหลักการถ้าแบบว่าเราเอ้ย แอมเราจ่ายไม่พอแต่ว่าเราคำนวณแล้วมันพอเนี่ย เรามีวิธีอีกครั้งหนึ่งก็คือเราหลอกอินเวอร์เตอร์มันเลย สมมติเราเปิดว่ามันใช้งานได้แล้วสตาร์ทเนี่ยถ้ากดผมกดเนี่ย มันจะดับแน่นอนมันจะตัดเข้าโหมด fail แน่นอนแต่เราให้ใบพัดมันยังหมุนอยู่ อย่างนี้นะฮะ แล้วเสร็จแล้วเราปิด แล้วเราเปิดใหม่แล้วเรากดต่อเลย ถ้าเรากดต่อเลยเนี่ยใบพัดมันหมุนอยู่ มอเตอร์มันทำงานอยู่ ถ้าไปสตาร์ทใหม่มันจะดับ ดูนะปึ๊บสตาร์ทดับแน่นอน ดับแน่นอน พอปิด สตาร์ทปั๊บเปิดใหม่ ถ้ามันไม่กระชากมันติดแน่นอน เราอยากให้ใบพัดมันหยุดหมุน ต่อเลย ต่อเลย นะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคเฉยๆเทคนิคคือเพราะว่าวัตต์มันไม่ถึง เราส่งวัตต์มาได้แค่นี้ตัวนี้ใช้ 2,000 วัตต์จริงตอนตัดแต่ว่าตอนสตาร์ทมันใช้สูงมาก นะฮะลองดูนะครับขอบคุณครับ